ไอ้เหี้ยเบสไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โอ้ยตายไปกี่ตัววะเนี่ย
ตายหกเจ็ดตัว
เฮียกู กูจะร้องไห้ได้ยิงใครไม่ตายเลย
โอ้ถ้าไอ้เราไปน้องไม่มานะหมดบอกเลย สิบหกหกตัว
กูยิงใครไม่ตายเลยอ่ะเฮียจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงวิ่งมาดิบุ๊ก
เยโดตายแล้วหนึ่งเว้ยเอาว่ะมาว่ะ
ไปหลังเข้าไว้บิด
ตาย
สวย
หมด
ของก็หมด
โอ้ไอ้เหี้ยพักไอ้นี่มาข้างล่างใต้ตึกมาตัวนึง ขโมยของของอยู่วะ
หมด
หมดแล้ว
ของหายเหรอ
เออ
มันเก็บยาตู้หมดแล้ว
เออได้ใช่มันเก็บตู้ล่างมาเว้ย
ตู้ก็มั้ง
ฟุกมีตู้วะ
ไม่มีเซิร์ฟนี้ตึกนี้ไม่มี อยากมีปะล่ะ
เดี๋ยวเข้าหลังให้ เปิดยิงต้องกี่ตัวกูกูเดินยิงหัวนะละตัวเลยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยตู้ตก
เป็นไงล่ะไอสัตว์อยากมีปะล่ะ
มันยังไม่รู้บีมันดักอยู่มันดักอยู่
เดี๋ยวกูรีบขึ้นแนวให้ปุ๊บ ใช่แล้วแหละมันเก็บตู้มันกันไม่ได้ แล้วเราไปตั้งตู้ข้างล่างเลยดิ
หมดบีดหลังมา ตั้งตู้ได้ตั้งเลย
ไอ้ต้นมันน่ะขึ้นมา
ไม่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  กูติ้งไป ลงรับติ้งแล้ว
ไอซี หมดแล้วหมดแล้ว
สวย
ตั้งเลยตั้งเลยบีดตั้งไปก่อนเลยไปตั้งไม่ได้ตั้ง
มีคน
มีคนมีคนสวย
หมดหมด ตั้งเลยตั้งเลย
เราไปน้องตายยังวะ
ตั้งตั้งหมดเลยเออ
ตั้งไม่ได้ไม่มีกระสอบทราย
มีเราไปน้องตายยัง
ตายแล้ว
ต้นต้นซื้อกระสอบทรายให้บีดหน่อย
ได้แล้ว
มีเสียงตีนใครวะ
ได้เลยฮะ เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยบีดมึงยิงไอ้นั่นน่ะไอเอฟนั่นน่ะตายอ่ะมีกี่เซตวะ
มีเซตเดียว
ของกูมีสองเซตอะ
แยกตู้มั้ง
ปิดมึงยัดตู้ไปเลยถ้ากลับกูคืนมึงอะ แล้วตู้นี่กูให้ไปเลย
เย้กดให้กูนี่หว่า
ไม่กล้าดันเลยดันรอบเดียวเลย
แม่งเอ้ยซาบซึ้งในพระธรรม
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยมึงมึงจะของคืนกูไม่ไอ้สัตว์ที่ผายของเต็มขนาดนั้น
มาแล้วมาแล้วบีดเสียงตีนมา
ดันอีกดันอีก
กูยังเก็บของไม่หมดเลย
รีบเก็บรีบเก็บ
มันเคลียร์ไม่หมดมึงเข้าใจไหมมันมันดูดช้า
ไอ้เหี้ย ไม่มีดูดไว้
ตีกูมาด้วย
กูยิงคนตายแล้วเว้ย <laughs> ตายหมดเลยยิงทีเดียว จะตายก็ตายหมดเลย พอยิงไม่ตายนี่แบบ
ไอ้เหี้ยเราไปอีกแล้วมันดักกูอยู่คนเดียวเลย
พอยิงไม่ตายนี่แบบโอ้โห
มันแค้นกูเหรอวะต้น มึงถามมันดิมันแค้นกูเหรอวะไอ้เหี้ยเราไปอ่ะ ตอนแรกเลย มึงถามดิมันแค้นกูเหรอ
เดี๋ยวกูเอง
แค้นกูอยู่ไหนดักกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย อิ่มว่ะ
เอ้ยยิงตายก็ยิงตายหมดเลยฟุกปะเนี่ย
หัวหัวหัว
เห็นแล้ว
ของกูเมื่อกี้สองบอกสองเซตตู้
บิดมาแล้วบิดหลังกู
ก็เท่ากับว่ากูต้องคืนมึงอีกเท่าไหร่วะ
บิดมาแล้วบิด บิดเฮ้ยเพื่อน
เออ
ทำเหี้ยอยู่ข้างหลังอะ
เก็บของอยู่ ขึ้นมายัง
กูยิงรอเลยดูยิง
โอ้โหกูนึกว่ามาแค่ตัวเดียว ติดเลยจังหวะนี้ติดตู้เลย อีหล่นเลยสัตว์เฮ้ย
พี่ถอยพี่ถอย
โอ้